สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบกับช่องจูอีทเหลือ
จู อีทเหลือ และสำหรับวันนี้เราก็จะมากิน
นี่
ปอเปี๊ยะ
ตัวเปียะ
มามากินกันเลย
กินกินเลย
ใช้มือขอนี้
แล้วก็พาน้องลีโอมาอีกเช่นเคย
ไม่เอา
กินกับข้าว
กินไม่เป็นกันเหรอ
อืมกินไม่เป็นเลยขอพัก ขอพักด้วยนะครับ
วะ ฝากแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เด็กน้อยมันดื้อ ไม่ต้องกินก้านมันขม ก็บีก้านให้มันละเอียดหน่อย ห่อเหมือนห่อไอเนี่ย ดอกไม้ธูปเทียนเลย
ไว้
งั้นอะไรอ่ะ
อืมกินไม่เป็นครับ
โอ้
น้อง
อืม
อะไรอ่ะ
อร่อย
อะไร
คำโตโต
วันนี้ก็ถ่ายกันสามคนก็พี่นิ้งก็มาอยู่ แล้วก็เจ๊กายก็มาอยู่
นี่การกินธุระ
เรื่องอะไรอ่ะ
ไปนา
<laughs> เดี๋ยวพักดีกว่า เอาเป็น นี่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  นี่เขาเรียกว่าใบอะไรอะ
ใบอะไรอะก็บ้าน
ใบอะไรอะ
ก็บ้านก็ปลูกเต็มเลย
ใบชาพู
เออแม่แม่แม่
แม่นไหม
ภู
ใบพู
อืม
แม่นไหมใบพู เออไม่รู้อะ
เอ้ย
<laughs> พอ
น้ำกระจึกใหญ่
ปอเปี๊ยะอันที่สอง ไม่ขมเลยครับ เขาเนี่ย
ยา ไม่
จะลืม
ไม่ไม่
จำโอนเลยเหรอ อุ้ยโลน ทำไงวะ
กินกันเลย
อันนี้ขอไม่ใส่ผักนะจ๊ะแป๊บนึงขอกินแบบไม่ใส่ผักก่อนได้จะโชว์ อันนี้แบบจิ้มไปลงเลยจ้าเนี่ย อ
อืม
ื
น้ำซุป
ม อืม อันนี้แบบไม่ลวกผัก อืม
เดี๋ยวครับ
นี่แหละอันนี้แบบไม่ใส่ผัก อืม
อร่อย
อืม ตามด้วยข้าว
เขาไม่เขาไม่เอาพักเลยครับ
เห็ดหูหนู ซื้อมากับหลานยายหนุก
อืม อะไรอะไรอะ
ใบ
ใบสะระแหน่
สะระแหน่ใบสะระแหน่
<laughs> สะระแหน่
โอ้ หมู อืม หมูเด้งมากทุกคน กินแบบนี้แล้วค่อยตามผัก เอ๊ะ ไม่ต้อง แบบนี้เลยทุกคน กินเยอะๆน้ำมัน ไร้ละชุม ไร้ชุมชุม นี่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 กินกับผักอย่างนี้ อืม อืม กรอบให้ลูกหนู อืม อืม
อร่อย
อืม ชิ้นใหญ่ อืม ยังไม่ถึง นี่คือเฮ็ดนี่ไม่ใช่หอยหรอก นึกว่าหอย กินพร้อมผัก ยัดนี่ก่อนแล้วค่อยตามผัก อืม ฝากกัด
มองไม่เห็นครับ
เจ็บเจ็บเจ็บ
<laughs> เอาอย่า เข้ากับผัก พวกจันไร อืมตามด้วยอันนี้
จะกินอ่ะ
จะห่อให้ดูว่ะ
เจ็บป่ะ
มะขามหล่น
แบบเจ็บป่ะ
อ่ามา ไม่รู้จะยัดได้ไหมคำโตๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มา
เจ็บป่ะ
พร้อม
เจ็บป่ะ
ซีฟู้ด
อืมอร่อยปั๊บ กินปั๊บได้ ตัดตัดตัด กินกิน
อืม
กิน
อืมขอบหมดหมดหมด
นี่
อืม อืม อืม
ไหน
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ อย่าเพิ่งปิดเปิดให้พี่แป๊บ อ่ะปิดได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึง โอ๊ย อืม
กินแล้วจะได้
แล้วคือชิ
กินไปละ
เหมือนละที่ได้
อ่า
ปิดคลิป
สำหรับจบคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ก่อนที่จะจบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์
ไลค์กด
แชร์
กด
subscribe
และอย่าลืมกด
กระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนของพวกเรา
ตัวลินตา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย